สวัสดีค่ะ นุ้ย สุจิราใส่แคปชั่นแซ่บไฟลุกจนหลายคนเป็นห่วงปอนด์สามี นุ้ย สุจิราเช็คอินทะเลมัลดีฟส์ใส่บิกินี่อวดหุ่นแซ่บไฟลุก แต่แคปชั่นแซ่บกว่า เกิดได้ยังอยู่ลำพังละ จนหลายคนเป็นห่วงปอนด์สามี มีคอนเทนต์มาเรียกรอยยิ้มแฟนๆกันอีกแล้วสำหรับพิธีกรสาวสวยนุ้ย สุจิรา ที่ล่าสุดยกครอบครัวไปพักผ่อนที่ทะเลมัลดีฟส์ งานนี้ก็เห็น ซีนแซ่บของคุณแม่ลูกสองแต่ไม่วายเจอสามีปอนด์ชยพลสกัดดาวรุ่ง โดยลงคลิปเป็นซีนสาวนุ้ยกำลังเต้นแต่ดันเจอคุณปอนด์สามีผลักเบาๆ ตกเฟรมไปซะงั้น สกัดดาวรุ่งกันสุดๆ โดยเธอระบุแคปชั่นว่า นี่แหละนะ คนจะเกิดคุมกำเนิดทำไม เดี๋ยวนี้ไม่เบาแล้วนะ แม่สะดวกทุกที่ เมื่อจังหวะมามันดีฟ มัลดีฟ ปะล่ะ โพสต์ต่อมาก็เป็นลงรูปสุดแซ่บ แต่แคปชั่นแซ่บกว่า เกิดได้ยังอยู่ลำพังละ ลำโพงหรือจะสู้ลำพัง คนจะเกิดคุมกำเนิดก็เอาไม่อยู่ มันดีฟ เท่านั้นยังไม่พอโพสต์ล่าสุด รูปคู่สามีใส่แคปชั่นว่า จากคลิปที่แล้วมีคนถามว่าปอนยังอยู่ไหม ตอบเลยค่ะยังอยู่นะคะ อยู่ในความทรงจำ แฮชแท็ก เธอเรามีเรื่องต้องคุยกัน เรียกว่าแต่ละคอนเทนต์ของครอบครัวนี้สร้างรอยยิ้มให้คนได้มาเห็นเยอะแยะเลยค่ะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักมาก ขอบคุณข่าวสดค่ะ